สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ตีก็จะมาตำผักกูดให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักกูด ผักกูดนี่ค่ะตีกะเอาไปต้มเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะต้มห้านาทีค่ะเอามาน็อกกับน้ำเย็นเนาะค่ะ สีมันก็จะออกมาแบบจืดๆแบบนี้ค่ะเนาะมันก็ยังมีความกรอบอยู่ค่ะ นะคะเราจะมาตำกันเลยเนาะในนี้ตีใส่พริกแห้งเนาะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีขอตำพริกก่อนนะคะ ตีก็จะใส่อันนี้น้ำตาลปี๊บไปนำค่ะเนาะ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ตีจะใส่มะเขือเทศ ลงไป เพิ่งจะออกปลาผักกูดมาใหม่ๆค่ะไปเก็บมาก็อยากมาตำพี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะพอดีตีต้ม นี่ค่ะตีต้ม ต้มเรียบร้อยนะคะ เตรียมที่จะแพ็คใส่ถุงใส่แข็งเนาะ ก็เลยมาตำสู่พี่น้องกินก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ ใส่เอ่อ ปรุงรสตามชอบนะคะตีใส่ผงนัวนะคะเนาะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปหมดเลย จะหมดแล้ว มะนาว ที่จะตำออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะจักหน่อยเนาะ เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ น้ำปลา กะเอาค่ะ น้ำลายแตกนะคะพี่น้องเอ้ย แค่ได้กินก็น้ำลายแตกแล้วค่ะ เดี๋ยวขอซิมก่อนค่ะ ใส่มะนาวจักหน่อยก่อนค่ะ น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย แซ่บนะคะพี่น้อง ที่มีกุ้งน้ำค่ะที่ใส่กุ้งไปเนาะ มันนี้เผ็ดระเบิดค่ะ จากนั้นเราใส่ผักกูดของเราลงไปค่ะพี่น้อง ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปยั่วเลยค่ะ ตำง่ายๆเนาะค่ะเนาะตำแบบส้มตำเลยค่ะ แค่เปลี่ยนจากเป็นบักฮุง ใส่ผักกูดแทน โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ บางคนก็จะตำผักบุ้งนะคะตำ สายบัวเนาะค่ะเนาะเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้อง โอเคได้ที่แล้วตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟเลย ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยจิตจาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยรอบเดึกค่ะ จะแม่นหมด หมดสาดพี่น้องเอ้ย หมดความแสบก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ค่ะ เผ็ดเจ้มจน ไปค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อ เพราะอยากกินตำ <laughs> เบิ่งน้ำ น้ำซอส ไปยั่วๆเพราะอยากกินตำผักกูดตีมาเด้อค่ะ เนาะมากินกันรอบเด้อค่ะ น้ำได้แตกแล้วพี่น้องปะกินข้าวกินตำผักกูดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงค่ะมากับพี่น้องกินตำผักกูดน้ำตีค่ะแซ่บๆตำผักกูดกุ้งใส่กุ้งน้ำค่ะ แซ่บเด้ มาเด้อค่ะมาเด้อ รอบเด้อค่ะเผ็ดๆเนาะ เผ็ดหูหลูบเลยค่ะ อืม แซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวาน สามรสค่ะ พี่น้องขอมาเนาะค่ะเนาะ จัดให้เลยค่ะ ใส่มือเลยค่ะพี่น้องค่อยแซ่บเนาะ อืม กินยำไรบะพิษผ่านค่ะ สุดยอด พอนี้เรากินแล้ว เราผักกูดไป ใส่กับซุป ซุปของเรานะคะ ตอนนี้ตีเขายอดเก็บแล้วค่ะพี่น้องเพราะมันเริ่มใหญ่ ต้นเขาเริ่มสูงแล้วค่ะ แดนเก็บบ่ทันมา อืม แซ่บเนาะ
Er du ferdig nå nå?
บ่เหม็นเขียวค่ะ กรอบหวาน มัน อืม
Brunpasta?
เตรียมมากินค่ะ
Hei. Hei. Jeg snakker brunpasta. Hvor er den der restpasta?
อืม
Ja, kom da.
เผ็ดขนาดพี่น้องเลย เผ็ดแบบสะใจมาก
Hei.
มาค่ะมา
Hva er du på?
แต่บ่มี ผักแกล้มหรอกค่ะ
Du
เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นผักเนาะ
Hva, hva det heter det? Hva heter det? Det er L E.
ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังออกหลายๆค่ะ หลายดีพี่น้องหลายหลายหลายบ้านตีไหม มีทุกหม่อง
Truls det får du.
มีทุก ถนนหนทางค่ะ มันหลาย เกิน
Det er mulig å
จนแบบเลือกกินเลยค่ะ แต่ว่าต้นยาวๆเฮาก็แบบบ่เอาเลยค่ะ มันหลาย
Har du en, ja? Bare trykk på. Nå.
อืม เผ็ดน้ำตาแตก ปีกาย ตีมาสะตีกลับเมืองไทยเนาะ ตีได้เก็บสองหรือสามรอบนี่ล่ะ ตีกลับเมืองไทยกลับมามันยาว อันนั้นได้ไปเก็บต้นมันยาวกินมันเหม็นเขียวตีก็เลยบ่มัก
Vi går videre.
ปีนี้ก็เลยว่าเก็บเอาต้นน้อยๆมัน
Hele tida.
อืม พี่น้องเห็นแล้วเสียดายแทนว่าซั่น ตีก็บ่เก็บอันยาวๆแหน่เสียดาย อันเก็บมาเฮาบ่มักกินนะพี่น้องเก็บมามันก็เฮาบ่ได้กินเนาะมันก็เสียดายมันเนาะค่ะ น้ำตาแตกเลย เผ็ดหลาย
Ok, ja.
ถ้ามันถ้าแม่นว่าบ่มี
Søndag.
ก็เก็บได้อยู่ค่ะแต่บ้านที่มันหลายเกินพี่น้อง
Nå skal vi se, hva heter du?
แต่แต่มันก็ ถ้าเลือกเอาได้เลยนะคะ
August. Å, det er akkurat som jeg kjenner navnet fra før.
จะพี่น้องได้ซิมนำเนาะค่ะเนาะ น้องถามเต็มาว่ามันคืออัน
Ok.
ผักกูดบ้านเฮาบ่อันนี้ตีตอบพี่น้องบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าตีบ่เคยกินผักกูดบ้านเฮาจักเทื่อ เพิ่งมากินผักกูดเป็น
Litt som sånn
มาอยู่นอร์เวย์ล่ะค่ะพ่อใหญ่พาไปเก็บเนาะ
hemmelig. Ok.
อืม แต่พี่น้อง พี่น้องถามติพี่น้องว่าคอมเมนต์บอกดีว่ามันขมเลยค่ะ บ้านเฮามันจะมีความขมจักหน่อยว่าซั่น
Hallo.
อืม แซ่บ พี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
Ja.
เผ็ดสวงเลยค่ะ
Nei, det er ingenting på Da er på jobb og vi er en gang.
เหมือนผักกูดจะพาพี่น้องมาเก็บเอาเตรียมปลาด้วยค่ะ
Nei. Ok.
ก็มาออก
Yes, takk. Ja.
อืม แซ่บแซ่บ
Ja, ja. Jeg så annonsen.
อืม ตำได้กับบ่แซ่บค่ะแต่บ่พอกิน แล้วเก็บไปฝากพี่ลีนำค่ะตัวบอกง่ายหนึ่ง ไว้โทรบอกเราอยู่ เดี๋ยวกินแล้วโทรบอกเรา
Jeg vet ikke. I jula.
อืม เผ็ดแห้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวตีขอตัวก่อนนะคะเนาะคำนี้คำสุดท้ายค่ะ อืม อืม พอดีเอาไว้ แช่ตู้ ตู้แช่ค่ะ เก็บมาเพิ่งจะแช่ไปประมาณหกถุงเจ็ดถุงนี่แหละค่ะกับเดี๋ยวนี้เนาะก็สิเดี๋ยวนี้ก็สิได้สามถุงแล้วค่ะ
Hender det at det Ok.
พี่น้องคลิปนี้ก็พามากินผักกูดตำผักกูดนะคะเนาะ ซ้ำหนึ่งสักก่อนค่ะตีเพชรบ่ไหวเลยค่ะ เนาะ มาตำมาเฮ็ดวิธีทำตำให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเพราะเป็นคอมาเนาะ กลับมาซิมให้เบิ่งนำค่ะ นะคะคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะพอคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณ
Mm.
ทุกความห่วงใยนำค่ะเนาะคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ